แหมเห็นหน้าตาแบบนี้เป็นถึงเอสมอนสเตอร์ของมันโจเมะจุนเลยทีเดียวเชียวนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องบทบาทของเจ้าโอจามะนะครับซึ่งมีคนถามถึงเนาะว่าอยากให้ทำ lore story ของพวกโอจามะนะครับซึ่ง lore story ของโอจามะผมหาข้อมูลไม่เจอครับผมเออไม่แน่ใจว่ามันมีเป็น lore story เหมือนกับพวกมอนสเตอร์ทั่วๆไปที่ผมเคยทำใน part ของไอ้พวกเรื่องราวต่างๆนานาหรือเปล่านะแต่ในเมื่อหา lore story ยังไม่เจอนะครับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบว่าพูดถึงบทบาทของมอนสเตอร์ที่เป็นโอจามะในฐานะภูตแห่ง Duel Monster ที่อยู่ในยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ นั่นเองครับวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวของการที่ว่าเจ้าโอจามะตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ที่สนิทสนมกับมันโจเมะซะเหลือเกินเนาะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังในแง่ที่ว่าบทบาทเด่นๆของเขามันมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างซึ่งก็จะเน้นเป็นเรื่องราวความแบบว่าสนิทสนมกับมันโจเมะเป็นหลักนะครับผมเรื่องการ battle อาจจะมีใส่ๆเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะก็จะไล่เรียงให้เลยว่าเจ้าพวกโอจามะทั้งหลายนี้นะครับมันมีบทบาทความสัมพันธ์อะไรที่อัปเกรดขึ้นไปทีละขั้นทีละซีซั่นยังไงกับมันโจเมะบ้างเนาะซึ่งพื้นฐานแล้วเนี่ยโอจามะถ้าเอาเป็น status ของมอนสเตอร์ถือว่าค่อนข้างอ่อนในบทบาทของภาค จี เอ็กซ์ เนี่ยมีตัว Yellow Green แล้วก็ Black เป็นหลักเนาะที่มามีบทบาทในฐานะภูตแห่ง Duel Monster ไอ้พวกนี้พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพัน แต่ทีนี้มันสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุ combo กับพวกการนู้นการนี้ได้นะครับโดยที่มันโจเมะเองก็แสดงศักยภาพของเจ้าพวกเหล่านี้ให้เห็นค่อนข้างเยอะซึ่งการแสดงศักยภาพตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลำบากทำให้อีกฝ่ายอัญเชิญมอนสเตอร์ไม่ได้โดยการใช้โอจามะทริโออะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นวิธีการเล่นของมันโจเมะที่ใช้คำว่าโอจามะเป็นตัวหลักในการที่สามารถเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้แต่หลายๆครั้งโอจามะก็อาจจะเป็นสะพานนะครับในการที่จะทำให้มันโจเมะเนี่ยเรียกมอนสเตอร์ระดับสูงอย่างพวกอาร์มดราก้อนอะไรพวกนี้ออกมาปิดฉากอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะครับแต่ถ้าเอาแบบความบันเทิงการสื่อสารแล้วเนี่ยตัวของโอจามะถือว่ามีความใกล้ชิดกับมันโจเมะสูงมากๆเลยครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยดีกว่านะว่าในอนิเมะยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ นี้ตัวของโอจามะที่เป็นภูตแห่ง Duel Monster ประจำตัวของมันโจเมะนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้างก่อนอื่นต้องพูดถึงการเจอกันก่อนนะครับโดยที่ว่าเจ้าสามพี่น้องโอจามะเนี่ยโอจามะ Yellow โอจามะ Black โอจามะ Green เนาะมันเป็นภูตแห่ง Duel Monster ที่เข้าใจได้ว่ามันถูกทิ้งมาครับผมจากการที่ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะแต่ว่ามันโจเมะเนี่ยจะมีเรื่องราวการไปเจอกับโอจามะ Yellow ก่อนครับการเจอกับโอจามะ Yellow เนี่ยไปเจอใน Duel Academia สาขา North นะครับซึ่งก็เป็นสาขาเหนือที่ตอนนั้นแพ้จูไดแล้วก็ดูแล้วมันโจเมะจะไม่มีที่ไปอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ได้ไปเจอเรื่องราวการต่อสู้ที่สาขาเหนือของ Duel Academia เนาะโดยตอนที่ไปเจอครั้งนั้นนะครับมันโจเมะเนี่ยเห็นโอจามะแต่คนอื่นไม่เห็นเลยครับผมแล้วทีนี้โอจามะเนี่ยมันก็พยายามทำท่าทีตีสนิทกับมันโจเมะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับซึ่งมันโจเมะเองเนี่ยใช้คำว่าพอเห็นหน้าเห็นตาเจ้าโอจามะเยลโล่ตัวนี้แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะคบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่า duel ไปเรื่อยๆแล้วตัวของเขาก็สามารถที่จะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้อันนั้นคือเป็นการต่อสู้กับพวกนักเรียนของสาขาเหนือนะครับแต่ทีนี้โอจามะเยลโล่เนี่ยมันก็ติดตามมันโจเมะกลับมาด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นจะมีเรื่องราวของมันโจเมะที่ว่าเขามีการอัปเกรดพลังกายเป็นมันโจเมะทันเดอร์ใส่ชุดดำอะไรแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับจูไดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับโดยการที่โอจามะเยลโล่ติดสอยห้อยตามมากับมันโจเมะนะครับเราก็จะได้เริ่มเห็นความบันเทิงซึ่งใน part ของการต่อสู้กับพวก Seven Star นะครับก็ต้องมี story แทรกนิดนึงนะครับกับการที่ว่ามีโอจามะกรีนกับโอจามะแบล็กเข้ามาเสริมวงด้วยครับผมตอนแรกมีไอเยลโล่ตัวเดียวก็แทบจะปวดหัวตายอยู่แล้วนะแต่ว่าพอมีไอ้สามตัวนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับผมมันโจเมะก็คือฮาเฮมากกว่าเดิมเนาะโดย story การเจอก็คือว่ามันโจเมะนะครับเขาถูกท้าทายจากพี่ชายของเขาซึ่งตอนนั้นพี่ชายของเขาต้องการที่จะฮุบ Duel Academia นะครับติดต่อท่านประธานไคบะเพื่อที่จะขอซื้อหุ้นนู่นนี่นั่นไปแล้วทีนี้นะครับมันโจเมะก็ถูกยื่นเงื่อนไขว่าต่อสู้กับพี่ชายแล้วถ้าพี่ชายชนะปุ๊บไคบะก็จะยอมยก Duel Academia ให้แต่ว่าถ้ามันโจเมะชนะก็คือ Duel Academia อยู่อย่างนี้ต่ออะไรแบบนี้เนาะก็จะไม่ถูกมันโจเมะกรุ๊ปกว้านซื้อหุ้นไปนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับเงื่อนไขก็คือมันโจเมะจะต้องใช้มอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีห้าร้อยลงไปนะครับแต่ทีนี้มันโจเมะเนี่ยระหว่างที่กำลังคิดแผนว่าเอ๊ะจะสู้ยังไงดีกับพี่ชายคนนี้วะในเมื่อใช้มอนสเตอร์พลังโจมตีต่ำแบบนี้และเขาก็ไปเจอแบบขุมทรัพย์การ์ดขยะทั้งหลายนะครับการ์ดขยะในที่นี้คือเป็นการ์ดที่แบบถูกทิ้งด้วยเหตุผลต่างๆนานาเนาะแล้วทีนี้มันโจเมะก็ได้เจอกับโอจามะแบล็กกับโอจามะกรีนอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับโดยถ้านับตามศักดิ์แล้วไอตัวเยลโล่เนี่ยถือเป็นตัวน้องนะครับส่วนตัวกรีนกับตัวแบล็กเป็นตัวพี่นะครับเออก็สามตัวนี้ได้อยู่กับมันโจเมะไปแล้วมันโจเมะก็เลยใช้ไอ้สามตัวเนี้ยในการที่จะต่อสู้กับพี่ชายของตัวเองซึ่งก็จะมี combo พวกโอจามะเดลต้าเฮอริเคนทำลายการ์ดตุมตำตุมตำของพี่โจซาคุจนเรียบแปร่แล้วพอถึงท้ายปุ๊บก็อย่างที่บอกไม่ได้ใช้พวกโอจามะในการปิดเกมนะครับก็จะมีมอนสเตอร์ตัวอื่นในการที่จะปิดเกมกับคู่ต่อสู้ไปอีกทีนึงซึ่งนี่ก็จะเป็นการรวมตัวของสามพี่น้องโอจามะที่มาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องนี้เนาะโดยที่ว่ามันโจเมะนะครับนอกจากเรื่องราวของการ duel เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่สามารถใช้ภูตแห่ง Duel Monster เหล่านี้ได้เนาะก็จะมีช่วงการต่อสู้กับพวกกองโจรแมงป่องดำอย่างเงี้ยนะครับมันโจเมะก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากพวกโอจามะได้โดยที่ว่าเอาโอจามะไปเป็น spy ในการที่จะดูซิว่ากองโจรแมงป่องดำมันเตรียมวางแผนในการที่จะขโมยกุญแจเจ็ดดาราของพวกเราหรือเปล่าซึ่งเป็น spy ที่ดีครับผมแอบดูซิว่าไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำนี้มันจ้องจะขโมยกุญแจจริงๆและการต่อสู้กับกองโจรแมงป่องดำอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นเลยว่าโอจามะมันมีร่างโอจามะคิงที่สามารถใช้ปิดเกมดอนซาลูกได้นะครับดอนซาลูกก็โดนโอจามะคิงบี้ซะเละเทะไปเลยเนาะซึ่งโอจามะก็จะมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับมันโจเมะอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเนาะจนเรื่องราวมาถึงซีซั่นที่สองที่เริ่มจะมีดราม่าบางอย่างกับพวกโอจามะเหล่านี้นะครับคือช่วงที่มันโจเมะเนี่ยสู้กับไซโอนะตอนนั้นไอ้พวกโอจามะมันก็มีประเด็นนะครับก็คือมาร่วมสู้นั่นแหละแต่ว่ามันโจเมะก็จะมีการใช้อาร์มดราก้อนในการแบบต่อสู้จริงจังกับไซโอแต่ทีนี้มันโจเมะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับไซโอเนาะพอพ่ายแพ้ให้กับไซโอเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็กลายเป็นมันโจเมะไวท์ทันเดอร์ไปแล้วพวกโอจามะล่ะยังไงดี พวกโอจามะก็คือเหมือนกับหายไปในจิตใต้สำนึกของมันโจเมะอะเนาะแล้วทีนี้ในฐานะภูตแห่ง Duel Monster ก็ถือว่ายังมีตัวตนอยู่นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าลูกพี่มันโจเมะของเราไปอยู่กับฝั่งศัตรูซะแล้วและดูท่าจะจำพวกโอจามะไม่ได้ซะด้วยซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นการสื่อถึงความสัมพันธ์อันดีงามของมันโจเมะกับไอ้พวกโอจามะนะครับตรงที่ว่ามันโจเมะอ่ะจะมี step บาง step ที่เขาอ่ะรู้สึกว่าเหมือนมีมอนสเตอร์เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เคยติดตามเขามาอยู่เคียงข้างเขาแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่มีแล้วเออซึ่งไอการไม่มีเนี่ยในฐานะมันโจเมะไวท์ทันเดอร์มันก็คงไม่ได้แปลกอะไรกับการที่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับทำตามคำสั่งของไซโออย่างเคร่งครัดก็ว่ากันไปเพียงแต่มันจะมี step ที่บอกเมื่อกี้ว่าบางทีเหมือนจะนึกออกแต่ว่าก็นึกไม่ออกแล้วก็ไม่ได้สนใจความคิดมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ซึ่งพวกโอจามะก็เศร้านะครับผมลูกพี่จำเราไม่ได้เลยลูกพี่ไม่สนใจพวกเราแล้วทีนี้เราจะสังเกตได้ว่าพวกโอจามะนะครับมันก็อยากได้ลูกพี่มันโจเมะคนเดิมกลับคืนมาครับผมความหวังที่หนึ่งมาเลยนะครับมันโจเมะมีการต่อสู้กับมิซาวะการต่อสู้มันก็ดุเดือดในแง่ที่ว่ามันโจเมะก็เก่งมิซาวะก็เก่งใช่ไหมแต่เราจะได้เห็นเลยว่าไอ้พวกโอจามะนะครับมันลอยอยู่ฝั่งของมิซาวะเนาะแล้วมันก็แอบมีการเชียร์มิซาวะด้วยว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมพี่แบ็คพี่กินถ้าเกิดว่าลูกพี่มิซาวะเขาสามารถเอาชนะลูกพี่มันโจเมะได้ลูกพี่มันโจเมะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่าซึ่งก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องราวของฝั่งมิซาวะด้วยแหละที่ว่าเออเหมือนกับว่าอยากจะได้รับการยอมรับก็เลยยอมแพ้ให้กับมันโจเมะตอนนั้นไปซึ่งพอมันโจเมะสามารถเอาชนะมิซาวะได้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันโจเมะเองก็ยังอยู่ใน step ที่ว่าเอ๊ะสงสัยว่ามีใครติดตามเรามีใครเคยอยู่เคียงข้างเราตัวแปลกๆหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรเงี้ยก็จะมีคิดคิดคิดวนไปแล้วทีนี้ไอ้พวกโอจามะที่ไม่รู้จะหาที่พึ่งที่ไหนแล้วเขาก็เลยต้องมาขอร้องใครครับลูกพี่จูไดนั่นเองครับผมคือจูไดเนี่ยตอนแรกก็เห็นแล้วแหละว่ามันโจเมะไปอยู่ฝั่งศัตรูนะครับแต่ทีนี้การต่อสู้จริงๆจังๆจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องตลกที่ว่าตอนมันโจเมะเขายอมรับเป็นลูกน้องของไซโอก็คือยอมรับในโชคชะตามันเป็นเพราะว่ามันโจเมะเนี่ยอยากสู้กับจูไดแล้วก็ชนะจูไดให้ได้แต่แม่งไม่สู้สักทีหนึ่งนะครับจนเป็นฝ่ายจูไดนี่แหละที่ต้องมาด้วยคำขอร้องของโอจามะนะครับผมโอจามะเนี่ยเขาไปขอร้องกับจูไดเลยว่าลูกพี่มันโจเมะของเราลืมเราไปแล้วไม่สนใจเราจำเราไม่ได้ blah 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 ตอนนี้พวกโอจามะก็เศร้ามากเลยขอให้ลูกพี่จูไดนั้นมาต่อสู้กับลูกพี่มันโจเมะและก็เอาชนะให้ได้โดยที่ว่าโอจามะนั้นน่ะจะอยู่ใน deck ของจูไดนะครับจูไดก็คือแบบใช้พวกโอจามะในการต่อสู้กับมันโจเมะเนาะแล้วทีนี้มันโจเมะเองก็เหมือนกับจะมีอาการปวดหัวตืดๆตืดๆนะว่าคุณคุณกับไอ้พวกมอนสเตอร์กระจอกเหล่านี้ซะเหลือเกินและในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับความฮามันก็คือว่าสามารถทำให้มันโจเมะน่ะกลับมาเป็นคนเดิมได้ครับผมจากเดิมที่ใส่ชุดสีขาวใช่ไหมทำไมฉันถึงใส่ชุดแปลกๆแบบนี้ได้ล่ะและจูไดก็เตรียมพร้อมซะเหลือเกินนะครับเตรียมชุดของมันโจเมะทันเดอร์มาก็คือเป็นชุดสีดำที่พี่แกใส่ตลอดเวลานั่นแหละแล้วพอมันโจเมะได้ตัวตนของตัวเองกลับคืนมาปุ๊บมันก็มีการ duel ของมันโจเมะที่ทำให้พวกโอจามะเนี่ยกลับมายืนฝั่งของตัวเองนะครับแล้วพวกโอจามะทั้งหลายเนาะด้วยความน่ารักของพวกมันแบบนี้ไปขอร้องลูกพี่จูไดให้มาช่วยลูกพี่จูไดก็ช่วยแล้วเนี่ยจนมันโจเมะกลับคืนเป็นคนเดิมได้ตาม step นี้นะพวกโอจามะที่เป็นภูตแห่ง Duel Monster ที่แสนรู้คุณนะครับมันก็บอกกับมันโจเมะว่าไอ้ลูกพี่จูไดมันบังคับพวกเราให้ไปอยู่ฝั่งพวกมันครับตอนนี้ลูกพี่มันโจเมะกลับคืนมาเป็นคนเดิมแล้วจัดการไอ้จูไดนั้นให้เรียบร้อยไปเลยนะครับซึ่งจูไดก็บอกว่านี่ตูกลายเป็นผู้ร้ายไปแล้วเหรือนี่ กูกลายเป็นคนที่แบบว่าเหมือนไปบังคับพวกมันให้มาต่อสู้กับมันโจเมะใช่ไหมนี่นะคือมันก็เป็นความฮาที่เกิดขึ้นได้นั่นแหละครับแต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของมันโจเมะไปเนาะคือเขาอะยอมที่จะเอาพวกโอจามะกลับมาแล้วก็แสดงจุดยืนความเป็นมันโจเมะทันเดอร์คนเดิมของเขาและปฏิเสธที่จะอยู่กับสมาคมแห่งแสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าพวกโอจามะก็ได้ลูกพี่ของตัวเองคืนมาแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับมันโจเมะก็ยังเล่นต่อนะครับกับการแข่งขัน เจ เน็กซ์ ตอนนั้นที่อาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะเขามีการเสนอให้คนนักเรียนแข่งกันเนาะและต้องบอกเลยนะครับว่าตัวของมันโจเมะเนี่ยเขาได้เป็นแชมป์ของการแข่งขัน เจ เน็กซ์ ครั้งนี้โดยถ้าเราเรียบเรียงแล้วเนี่ยตอนท้ายสุดของการต่อสู้อะครับคู่ต่อสู้ของมันโจเมะก็คือซาโอโตเมะเรซึ่งเรเนี่ยเขาก็แข็งแกร่งขึ้นประมาณนึงแล้วเนาะจากการที่ว่าเคยเจอตอนซีซั่นหนึ่งตอนนั้นยังเป็นสาวหน่อมแนมอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้มีความห้าวหาญในฐานะผู้หญิงแกร่งที่มากยิ่งขึ้นแล้วแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับสุดท้ายปิดด้วยการที่ว่ามันโจเมะใช้โอจามะเยลโล่โจมตีด้วยพลังป้องกันไปนะครับแล้วก็ทำให้ซาโอโตเมะเรได้พ่ายแพ้นะครับแล้วทีนี้เขาก็ได้เป็นแชมป์ เจ เน็กซ์ อย่างเป็นทางการเนาะซึ่งอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่นำตำแหน่งแชมป์มาให้กับมันโจเมะก็คือผู้ที่สามารถเผด็จศึกคู่ต่อสู้คนสุดท้ายได้ซึ่งมอนสเตอร์ตัวนั้นของมันโจเมะก็คือโอจามะเยลโล่นี้นี่เองครับผมและทีนี้ก็มาบทเด่นๆกันในซีซั่นสามบ้างซีซั่นสามก็จะมีการเปิดตัวตัวละครใหม่นะครับแล้วมันโจเมะเองก็จะได้ไปมีการต่อสู้กับอาร์มอนแบบเนี้ยอันนั้นก็คือใช้พวกโอจามะในการต่อสู้แต่ว่าโอจามะเองก็โดนไทฟูนของอาร์มอนเล่นงานซะเละเทะเลยครับผมไทฟูนของอาร์มอนเนี่ยเวลามันโจมตีใช่ไหมมันจะทำให้มอนสเตอร์มีการเปลี่ยนสภาพรุกรับไปนะครับแล้วไอ้พวกโอจามะเนี่ยพลังโจมตีศูนย์ไงแล้วไทฟูนพลังโจมตี สามพัน ครับผมแม่เจ้ามันโจเมะเอาไม่อยู่ตอนนั้นก็โดนไทฟูนเล่นงานซะเละเทะนะครับมันโจเมะก็พ่ายแพ้ให้กับอาร์มอนไปเนาะแล้วพอมี story ที่เดินทางไปยังโลกต่างมิตินะครับตอนนั้นก็น่าสงสัยเหมือนกันตรงที่ว่ามันโจเมะนะครับเขามีการไปต่อสู้กับ duelist คนหนึ่งซึ่งเป็นซอมบี้ duelist นะแล้วไอ้ซอมบี้ duelist ที่มารุมมันโจเมะเรื่อยๆตอนนั้นก็คือจะมีโอจามะสามตัวที่ก็อยู่เคียงข้างลูกพี่มันโจเมะนี่แหละแล้วการต่อสู้ที่มันดำเนินไปอะครับมันโจเมะก็ได้พ่ายแพ้จนได้พอพ่ายแพ้ปุ๊บมันโจเมะก็กลายเป็นซอมบี้ duelist และท่านผู้ชมดูภาพครับผมไอ้พวกโอจามะเนี่ยไม่รู้มันตามน้ำลูกพี่ของมันไปยังไงนะมันก็กลายเป็นเหมือนกับซอมบี้ภูตแห่ง Duel Monster ไปด้วยนะครับแล้วทีนี้มันก็เหมือนกับอยู่เคียงข้างลูกพี่มันโจเมะเหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ว่าอาการเนี่ยใช้คำว่าน่าจะอัดมาเต็มกราฟพอๆกับลูกพี่มันโจเมะนั่นแหละเนาะและตอนนั้นมันโจเมะก็เป็นหัวโจกของซอมบี้ duelist เลยนะครับที่ก็ไปไล่เล่นงานคนอื่นเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นซอมบี้ไปเรื่อยๆเนาะซึ่งพอเรื่องราวทั้งหมดมันจบลงเนี่ยมันโจเมะก็กลับเป็นคนเดิมและพวกโอจามะก็ได้กลับมาเป็นหน้าตาปกติตามเดิมนั่นแหละครับและหลังจากนั้นไม่นานเลยเนาะก็มีการเดินทางมายังโลกต่างมิติระลอกที่สองครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันโจเมะเองก็ยังมีเจ้าพวกสามตัวเนี้ยเคียงข้างอยู่แต่ว่าบทบาทการต่อสู้ในโลกต่างมิตินั้นนะครับทั้งอสึกะมันโจเมะฟูบุกิหรือกระทั่งเคนซันอย่างเงี้ยมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยในการต่อสู้กับพวก Dark World แท้ๆเลยเนาะมันจะมีช่วงที่ว่าทุกคนเนี่ยต้องสลายหายไปจากการต่อสู้กับไอ้พวกมอนสเตอร์ของ Dark World นะครับแล้วทีนี้ เราจะได้เห็นว่าตอนที่มันโจเมะเขาสลายไปอะครับโอจามะแบล็กกับโอจามะกรีนเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันโจเมะแล้วก็สลายไปพร้อมๆกันหมดเลยแต่ทีนี้โอจามะเยลโล่ครับตอนนั้นยังรอดชีวิตอยู่นะตอนนั้นก็คือเห็นพี่จ๋าแบล็กกับกรีนเนี่ยหายไปด้วยพร้อมกับลูกพี่มันโจเมะแล้วตัวเองก็งงงวยนะครับและหลังจากเรื่องราวมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นที่จูไดก็ได้กลายเป็นฮาโอแล้วเนี่ยโอจามะเยลโล่ก็คือเฟ้งฟ้างเลยครับผมพอเฟ้งฟ้างเสร็จแล้วก็ได้ไปรวมตัวไปอยู่กับมารุฟูจิโชน้องชายสุดที่รักของยูกิจูไดครับผมโชเนี่ยเขาจะอยู่ในทัศนคติที่ว่าเขาจะเฝ้าดูจูไดไปซิว่าจูไดเนี่ยจะไปสุดที่ไหนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นโชต่อสู้เลยก็คือจะเฝ้าดูจูไดอย่างเดียวเลยและตรงนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าโอจามะเยลโล่ก็อยู่เคียงข้างโชมาตลอดตลอดเนาะเออก็คือแบบลูกพี่มันโจเมะไม่อยู่แล้วตอนนี้ฉันก็เศร้ามากเลยจะทำยังไงดีก็ติดตามลูกพี่โชไปก่อนด้วยนั่นแหละแล้วทีนี้โชแล้วมันแล้วโอจามะเยลโล่ก็จะเป็นหนึ่งในตัวกระตุกนะครับที่เขาเนี่ยก็ได้บอกกับโชว่าเขาเนี่ยเห็นโยฮันนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าโยฮันตายไปแล้วหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ความมืดในจิตใจของจูไดเนี่ยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นจนได้กลายเป็นฮาโอนะครับแต่ว่าช่วงที่ฮาโอต่อสู้กับโอไบรอันอย่างเงี้ยก็จะมีช่วงที่โอจามะเยลโล่เอาข้อมูลตรงนี้มาบอกว่าเห็นคนที่เหมือนกับโยฮันเลยนะซึ่งโอจามะเยลโล่บอกว่าเห็นโยฮันเท่ากับโยฮันยังไม่ตายใช่ไหมพอจูไดที่อยู่ในส่วนลึกของฮาโอเหมือนรู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วความมืดของฮาโอมันก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่จูไดนั้นน่ะจะได้สติขึ้นมาในร่างของฮาโอตอนนั้นนะเนาะสุดท้ายโอไบรอันเสมอกับฮาโอไปนะครับฮาโอก็สลายไปโอไบรอันก็สลายไปด้วยแล้วตอนนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับผมโชก็ยังไปต่อนะครับจะเฝ้าดูจูไดซิว่ากลับมาจากการเป็นฮาโอแล้วเนี่ยจะยังไงต่อแล้วโอจามะเยลโล่ก็จะอยู่เคียงข้างไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดที่ว่าพีคที่สุดที่โอจามะเยลโล่ดีใจโคตรๆเลยคือมันโจเมะยังไม่ตายครับผมซึ่งเรื่องราวตรงนี้ก็จะไปรู้ได้ในช่วงที่จูไดเนี่ยต่อสู้กับยูเบลอยู่นะครับคือโชกับโอจามะเยลโล่เขาก็ผ่านไปยังมิติอันนึงที่เหมือนกับว่าคนที่สลายไปแล้วเนี่ยเขาถูกกักขังอยู่ในมิติแห่งนี้แล้วโชก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับจูไดอีกทีนึงว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ตายนะยังไงก็ตามแล้วถ้าเกิดว่าจูไดชนะยูเบลได้อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่จะช่วยทุกคนได้ก็ให้จูไดสู้กับยูเบลให้เต็มที่ไปนะสุดท้ายเมื่อการต่อสู้ของยูเบลกับจูไดจบลงนะครับทุกคนก็ได้กลับมากันปกติหมดเลยทั้งมันโจเมะอาซึกะฟูบุกิที่หายไปตอนที่ต่อสู้กับพวกดาร์คเวิลด์ตอนนั้นนะครับก็คือกลับมาเนาะและโอจามะก็กลับมาอยู่ในฐานะตัวป่วนของมันโจเมะในซีซั่นสี่จนท้ายที่สุดนั่นเองครับซึ่งในซีซั่นสี่นะครับบทบาทสำหรับตัวมันโจเมะเนาะก็คือเขาเนี่ยเตรียมจบการศึกษาแล้วก็จะเข้าสู่โลกของการแข่งขัน Pro Duelist ครับและเขาเนี่ยก็ได้ไปเป็นผู้ช่วยของเอ็ดฟินิกซ์นะครับได้ไปเรียนรู้ต่างๆนานาเพราะถ้านับจริงๆแล้วเอ็ดฟินิกซ์ถือว่าเป็นรุ่นพี่ใน Pro Duel League นะครับอาจารย์โครนอสก็ไปขอร้องให้อันนี้ก็เลยทำให้มันโจเมะได้มาเป็นลูกมือของเอ็ดฟินิกซ์แล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆนานามากมายนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันก็มีคดีเรื่องของการขโมยการ์ดทำให้เอ็ดฟินิกซ์ถูกปลดจากการแข่งขัน Pro League แล้วตอนนั้นก็คือมันโจเมะเนี่ยจะถูกเหมือนใช้เป็นตัวตลกอ่ะในการที่จะไป duel ใน Pro League ตอนนั้นมันโจเมะก็จะมีการแต่งมาสคอตเป็นชุดโอจามะเยลโล่นะครับมีสู้กับจูไดด้วยซึ่งภาพลักษณ์ของมันโจเมะมันก็เหมือนดูเป็นตัวคั่นเวลาตัวตลกอะไรแบบนี้มากกว่าซึ่งตอนนั้นน่ะจะมีตัวละครที่บงการมันโจเมะอยู่ก็คือไม้นั่นเองครับซึ่งไม้เนี่ยใช้คำว่าเป็นตัวก่อคดีต่างๆนานามากมายเนาะซึ่งการที่เอสถูกปลดในการแข่งขัน Pro Duel League เนี่ยครับก็ มีต้นตอมาจากไมค์ด้วยนี่แหละเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ลงรายละเอียดเนาะเอาเป็นว่าตอนสุดท้ายที่ไมค์เขาถูกเปิดโปงแล้วว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการขโมยการ์ดแล้วก็ทำให้ทั้งเอ็ดฟีนิกซ์แล้วก็มันโจเมะตกอยู่ในสภาพที่แย่มากๆเลยอะไรเงี้ยนะพอเรื่องราวทุกอย่างถูกเปิดโปงปุ๊บก็ถึงคราวที่มันโจเมะกับเอ็ดฟีนิกซ์ก็จะได้ต่อสู้กันแบบจริงๆจังๆแล้วนั่นเองครับซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยคทิ้งท้ายที่ผมเชื่อว่ามันโจเมะพูดออกมาจากใจนะเป็นตอนที่มันโจเมะกำลังจะโจมตีครั้งสุดท้ายใส่เอ็ดฟีนิกซ์มันโจเมะสั่งให้โอจามะเยลโล่โจมตีไปแล้วทีนี้โอจามะเยลโล่ก็บอกว่าลูกพี่ผมพลังโจมตีศูนย์น่าจะให้โจมตีไปเลยแล้วมันโจเมะก็พูดว่าไม่ต้องห่วงนายคือ S Monster ของฉันนะซึ่งพอพูดอย่างนี้ปุ๊บโอจามะเยลโล่คือแบบดีใจน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับว่าที่ผ่านมาก็คือลูกพี่เนี่ยมองว่าเป็นตัวกระจอกบ้างอะไรบ้างใช้คำว่าครั้งสุดท้ายในเนื้อเรื่องก็ได้นะครับว่ามันโจเมะเนี่ยใช้โอจามะเยลโล่ในการจัดการกับเอสฟีนิกซ์ได้ซึ่งอันนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกแล้วแหละว่าโอจามะเยลโล่เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่นำชัยมาให้มันโจเมะแล้วก็ช่วยเหลือมันโจเมะมาเยอะมากจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วในเรื่องความสัมพันธ์แม้จะมีมุมแบบติงต้องกันบ้างอย่างเงี้ยแต่มันโจเมะเองเขาก็ยอมรับแล้วในท้ายที่สุดนี่แหละว่าโอจามะเยลโล่คือ S Monster ของเขานั่นเองครับซึ่งนั่นก็เป็นจุดพิสูจน์ที่ตัวเอ็ดฟินิกก็ยอมรับเหมือนกันว่ามันโจเมะเองก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วด้วยซึ่งปัจจัยที่มันมาประกอบความแข็งแกร่งของมันโจเมะได้อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามีโอจามะเยลโล่โอจามะกรีนโอจามะแบ็กอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวบทบาทของโอจามะนะครับผมซึ่งตอนแรกกะว่าโอจามะเยลโล่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าก็มีกรีนมีแบ็กมาบ้างเนาะถ้าพูดในบริบทของคลิปนี้ก็ให้เข้าใจว่าเป็นสามพี่น้องโอจามะเหล่านี้นั่นแหละนะครับและท่านผู้ชมล่ะครับผมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างชื่นชอบบทบาทอะไรยังไงตรงไหนของเจ้าโอจามะเยลโล่เหล่านี้บ้างนะครับมีข้อมูลตรงไหนอยากจะพูดคุยอยากจะคอมเมนต์อยากจะเสริมกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ